Vlog นี้เราจะพาทุกคนมาชมสวนลอยฟ้าใจกลางเมือง บนช้อปปิ้งมอลล์ที่ใหม่ที่สุดในกรุงเทพแลนด์มาร์คใหม่สำหรับสายคอนเทนต์ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ สายกินสายช้อปปิ้งก็จะต้องไม่พลาด มีครบทุกวงจร ที่นี่เปรียบเสมือนโอเอซิสใจกลางกรุงเทพที่ผสานธรรมชาติและความหรูหราไว้เป็นหนึ่งเดียว มุมใหม่อย่างสวนดุสิตอรุณที่สามารถมองเห็นวิวสวนลุมพินีแบบพาโนรามา ทุกมุมคือ location ถ่ายรูปที่รอให้คุณมาเก็บ moment ธรรมชาติบวกเมืองใหญ่เท่ากับมุมถ่ายรูปที่ใช่ ตื่นตา ตื่นใจ และก็ต้องตื่นท้องด้วย Parkside Market แหล่งรวมสตรีทฟู้ดสุดพรีเมียม รวมร้านเด็ดเจ้าดังเอาไว้ที่นี่ รสชาติเด็ดสะอาด และจัดเต็มในทุกๆคำ รวมเอาไว้ให้แล้วความหรูหรา ความสะดวกสบาย และธรรมชาติ เดินชิล กินฟินวิวสวย ครบจบในที่เดียว ที่นี่ Dusit Central Park กรุงเทพมหานคร
สวัสดีค่ะ กลับมาที่ vlog ในกรุงเทพกันต่อนะคะ กับ Tawinee ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Dusit Central Park นะคะ เป็น shopping mall ที่ใหม่ที่สุดในตอนนี้นะคะ แล้วทุกคนก็น่าจะเคยเห็นรูปต่างๆ นานานะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไว้ข้างบนให้ก็ต้องขออนุญาตเจ้าของรูปด้วยนะกำลังจะพาไปหาที่ถ่ายรูปเก๋ๆนะ และดูคน ดูผู้คนมากมาย จะวุ่นวายนิดนึงนะคะ vlog นี้ทำสิ่งใดผิดพลาดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจ้า ไปค่ะ เราไปหาที่ถ่ายรูปกัน
บริเวณนี้เรียกว่า Roof Park นะคะ เป็นสวนลอยฟ้าขนาดใหญ่ อยู่บนห้าง Dusit Central Park มีอีกชื่อหนึ่งคือสวนดุสิตอรุณ ใช้พื้นที่ทั้งหมด เจ็ด ไร่ อยู่ระหว่างชั้น สี่ ถึงชั้น เจ็ด และที่นี่นับว่าเป็นสวนลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จุดเด่นก็คือทางเดินธรรมชาติมีบันไดชมวิวเป็นชั้นๆ มีน้ำตกแอ่งน้ำเพื่อลดความร้อนและสร้างบรรยากาศธรรมชาติ มีจุดชมวิว Bird Nest Zone สำหรับชมวิวกรุงเทพและสวนลุมพินีแบบพาโนรามา และยังเป็น Pet Friendly ด้วยนะ สามารถนำน้องๆสัตว์เลี้ยงมาได้
ที่จริงแล้วนะคะ ระหว่างทางนี่ก็จะมีคนถ่ายรูปเยอะแยะตรงสะพานนี้มากมายเลยนะคะคำแนะนำนะคะก็คือให้ทุกคนมาหาจุดถ่ายรูปเองนะ ว่าอยากถ่ายจุดไหน หรือจะเป็นมุม city ก็ได้นะ แต่อันนี้ก็เป็นมุม น้ำพุอะเอ้ยน้ำพุน้ำตก ต้องเรียกว่าน้ำตกสิไม่ใช่น้ำพุถ้าใครอยากจะมาถ่ายรูปมุมน้ำตกนะคะ เราขอแนะนำก็คือกล้องอ่ะจะอยู่บริเวณนี้ใช่ไหมแล้วเราสามารถไปยืนข้างบนน้ำตกตรงนู้นได้นะจ๊ะ คนเยอะมาก คือเขามาถ่ายรูปทำคอนเทนต์กันอะเหมือนเราเนี่ยแหละ ขอแนะนำว่ายิ่งสูงวิวยิ่งดีจ้า วิวเมืองอะนะ ก็เนี่ยดูสิ คนถ่ายรูป เราคิดว่าน่าจะคนเยอะอีกนานนะ น่าจะหลาย ๆ เดือนเลยอาจจะทั้งปีเลย แล้วก็อาจจะรวมปีหน้าด้วยนะ ก็มีทั้งคนไทยชาวต่างชาติมานี่กันนะคะ แต่ไม่มีใคร vlog เหมือนเรา อาจจะมีแล้วก็ได้ มาดูกัน แต่ก็สวยนะ สวยกับวิวเมืองอย่างน้อย เราขึ้นมากันนะคะ แล้วเราเห็นดอกไม้อะเราก็เลยเออสวยดี น่าถ่ายรูปอะดอกอะไรก็ไม่รู้แต่สวย น่ารักคนเยอะแล้วก็อากาศร้อน แต่ก็เราก็สู้ตายจ้ะ มาเดินมา ตรงนี้เขาก็มีคนมาถ่ายรูปอีกนะ คือถ่ายทั่วทั่วเลยอะสวนลุมพินีก็จะอยู่ด้านล่าง มาตากแอร์เย็นๆ แล้วก็ตอนเย็นๆก็ไปเดินเล่นสวนลุมพินีก็ได้นะ ไป say hi น้องตัวเงินตัวทอง นี่จ้า นี่วิวสวนลุมพินี สวยนะ นี่แล้วก็เจอ BTS เก๋ๆ ไปไหนเอ่ย เราจะบังทุกคนไหม นี่ อืม สวยไหม สวยมาก คนมาถ่ายรูปทำคอนเทนต์เยอะมาก แล้วเราก็คิดว่าเราไม่ใช่คนแรกแล้วล่ะที่มาทำคอนเทนต์ที่นี่นะ มีคนมากมายที่มาทำคอนเทนต์ก่อนเรา Dusit Central Park นะคะ ก็จะ connect กับโรงแรมดุสิตธานีด้วยนะ ก็มาเช็คอินกันได้ หรือว่ามาเข้าพักที่โรงแรมได้นะ เพราะว่ามันจะมีทางเชื่อมต่อกันไปเลยอะตอนนี้หน้าฉันแบบเยอะมากจ้ะไม่ไหวแม่แล้วคนแบบสู้ตายอะสู้ตายเพื่อคอนเทนต์จริงๆ ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาชมข้างในห้างนะคะ ว่าเป็นยังไง ก็จะมีของกินเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีช็อปมากมายนะ แล้วก็มีที่ถ่ายรูปอีกจ้า ตอนนี้เราก็อยู่ชั้นห้านะจ๊ะ ก็เข้ามาจากสวนนั่นแหละ ก็ยังเปิดไม่หมดเลยนะ มีร้านอาหารที่แบบว่ายัง coming soon อะก็เดี๋ยวจะมาเดินดูรอบๆกันนะคะ ว่าเป็นยังไงโอ้โหคนแบบมหาศาลมาก คนแบบว่าสู้เพื่อคอนเทนต์จริงๆ สู้เพื่อรูปจริงๆเลยอ่ะ อืมโอ้ยแต่พอเข้ามาอยู่ในแอร์คอนก็โอเคแล้ว ดีขึ้นค่ะ หน้าแบบว่าโอเค ดีขึ้น แต่ข้างนอกก็คือหน้าฉันแบบหยือหยามากเลย แต่ตอนนี้โอเคอยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่ข้าวซอยปรินนะคะ ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยนะ ก็คือพี่คนนี้นะคะ เขาอยู่ที่ลำปางนะ ก็ไปหาประวัติอ่านได้นะคะ เราก็จะมาลองข้าวซอยอ่ะเขาก็จะเป็นอาหารเหนือมากมายอย่างเงี้ยนะ เนี่ยแบบว่าคล้ายๆแบบว่าอาหารเหนือฟิวชั่นคล้ายๆแบบประมาณเนี้ย มีน้ำเงี้ยวมีข้าวซอยมี อะไรนะแกงฮังเล อะไรพวกพวกนี้นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาลองข้าวซอยกันว่าเป็นยังไงยังอยู่ที่ชั้นห้าเหมือนเดิมนะข้าวซอยเนื้อโคขุนค่ะทีหนึ่ง
เป็นน้ำข้นหรือใสคะ
อืมเป็นน้ำข้นค่ะ
ข้นเนื้อหนึ่งนะคะ
ค่ะมาแล้วจ้า ข้าวซอยเนื้อ แบบข้นๆดูดิ ดูข้นๆไหมว่ามาบีบมะนาวก่อนเลยจ้ะเป็นอันดับแรก มาดูกัน ดูซุปเขาข้นเลยนะเราไม่เคยเห็นข้าวซอยในกรุงเทพที่แบบเขาทำข้นๆอย่างเงี้ยเลยเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเส้นข้าวซอยเขาจะเป็นเส้นที่ถูกต้องไหม นี่เส้นข้าวซอยเป็นแบบเนี้ยอย่างเงี้ย มันจะมีสองเส้นน่ะแบบว่ากรุงเทพแบบเขาชอบเป็นบะหมี่เส้นแบนแต่เส้นข้าวซอยก็จะเป็นเส้นข้าวซอยอย่างเงี้ย มาลอง มาลองเลยจ้า เราต้องเอาใส่ช้อนนะเพราะเราไม่อยากแบบทำหกเลยเธออะไม่อยากจะสูดเส้นหกเลยเธอเท่าไหร่ อืม อืม มันมันความมันมันของกะทิแล้วก็มีกลิ่นเนื้ออะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาลองปรุง พริก คูณสามเผ็ดคูณสาม นี่จ้า ใส่ไป ปุ๊บ แต่ก็เขามีแบบพวกดองดองอะไรเงี้ยด้วยนะหอมหอมดองอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไร หอมอันนี้หอมสดไม่ใช่หอมดอง ก็นิดนึงใส่ไป ก็โอเครสชาติอะรสชาติมันก็กลมกล่อมกลมกล่อมแต่ก็จะไม่ได้เหมือนข้าวซอยที่เชียงใหม่ เท่าไหร่นะ แต่ถือว่าแบบถ้าใครชอบแบบเนี้ย ชอบใครชอบแกงมัสมั่นอะ จะชอบข้าวซอย แบบนี้โอเคจ้าคนคนคนให้เข้ากัน แล้วก็ลองเลยจ้าพริกเขาบอกว่าเผ็ดคูณสามใช่ไหมเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเผ็ดจริงหรือเปล่า อืมโอ้ใส่พริกอะ ใส่พริกก็มันทำให้หอมมากขึ้นอืมอร่อย อร่อยอร่อยเดี๋ยวมาลองเนื้อ อืมเนื้อนิ่มอืมอืม โอเค มาได้นะคะข้าวซอยเป็น กินข้าวซอยหมดแล้วไปกันต่อจ้าเราอยากจะบอกว่า มันไม่ได้เหมือนกับข้าวซอยเชียงใหม่ที่แบบว่าเป็น original เลยนะใครที่ชอบแกงแบบ creamy creamy ไม่ได้เผ็ดอะไรมากก็มาได้นะคะถ้าใส่พริกของเขาว่าที่แบบเผ็ดคูณสามนะก็มันทำให้หอมมากขึ้นนะแต่เผ็ดไหมหรอมันก็เผ็ดแต่ไม่ได้แบบถึงกับกินไม่ได้หรือว่าดิ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็พริกหอมลงมาแล้วนะคะชั้นสี่กับชั้นสามอ่ะก็จะเอาเป็นว่าชั้นสี่จะเป็นพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะส่วนชั้นสามก็จะเป็นพวกเนี่ยเสื้อผ้ากระเป๋าเดินทาง ต่างๆ แบรนด์ต่างๆ Adidas อะไรอย่างเงี้ยรองเท้ากีฬา นะจ๊ะ ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราจะลงไปชั้นสองกัน ไปดูนะจ๊ะ เนี่ย New Balance ก็จะอยู่ชั้นนี้เลยนะคะ ชั้นสาม ถือว่าเป็น ห้างที่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะ เราก็คิดว่าห้างอย่างเงี้ยกำลังดี ถ้าทำใหญ่ไปอ่ะ มันเดิน ทั่วถึงไหม คนจะเดินทั่วถึงไหม เราอยากจะบอกว่า Dusit Central Park นะคะ เป็นห้างสำหรับลาบูบู ใครที่ชอบลาบูบูสนใจจะมาซื้อนะคะ ก็มาได้ อันนี้เราลงมาชั้นสองแล้วนะ แล้วก็จะมีตัวนี้ ลาบูบู นี่ Pop Mart ก็จะตรงนี้ Pop Mart ที่นี่นะคะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีสองร้านอะใครเป็น big fan นะคะ ของลาบูบูก็มาคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ ว่าซื้อ Pop Mart ที่ไหนทำไมคนถึงมาซื้อ Pop Mart ที่นี่กันเยอะมากแบบต่อแถว queue up กันเยอะมากจริงๆ โอเค อันนี้เป็นพวกน้ำหอมเป็นโซนน้ำหอมที่หน้า Pop Mart อันนี้นะมาเข้ามาร้าน Pop Mart กันนะ มาดูซิอันนี้ Cry Baby นะ น่ารักดีนะ แต่เราไม่ใช่แบบว่าคนที่ต้องการของสะสมอะไรเท่าไหร่นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าที่บ้านเลี้ยงน้องหมานะจ๊ะ เพราะน้องหมาจะป่วนมากเลย ถ้าถ้ามีตุ๊กตาหรือของสวยๆอะพังแน่ น่ารักดี ลาบูบู ลาบูบูนางเงือก ไม่ใช่นางเงือกสิอะไรอะเทมปุระ กุ้งเทมปุระ อืม มันก็เพลินดีก็น่ารักดี เขาจะมีแบบว่าเป็นตัวการ์ตูนจากวันพีซอะไรด้วยนะ วันพีซลาบูบูก็น่ารักดีเขาแบบ collab กับพวกตัวการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยมากมายเลย แต่เขาเคย collab กับดิสนีย์ไหม อาจจะ collab แล้ว ดูซิ ว่าน่ารักนะ กระจุ้งกระจิ้งน่ารักดี อันนี้เหมือนแบบเป็นตุ๊กตาไขลานปะ นี่ กล่องสุ่ม เฮ้ยกระเป๋ากล้วยน่ารักอ่ะ เป็นกระเป๋าซิลิโคน แต่อันนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ใครชอบแบบว่าคลิปกล่องสุ่มอะไรเงี้ยปะแบบว่า unbox กล่องสุ่ม อันนี้ตัวการ์ตูนอะไรอ่ะ น่ารักดีนะ ชื่อชื่ออะไรจ๊ะ ก็ดูเพลินๆเนาะ มีมอลลี่ด้วย มอลลี่ก็ดังอยู่พักหนึ่งปะ ดูดิ ดูราคาสิ โอ้โหสาม <laughs> สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย โอ้โหจ้า อันนี้เป็นแบบว่า limited edition ปะแล้วถ้าไปขายก็จะได้เพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า นี่จ้าก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่คนมาถ่ายรูปกันข้างข้างในนี้ เราอยู่ที่ชั้นไหนนะ อันนี้ชั้นสองใช่ไหมอันนี้ก็ต้องเป็นชั้นหนึ่ง นะนั่นแหละ เนี่ยละจ้า ก็เป็นอย่างนี้นะ คนแบบพลุกพล่านมาก เป็นร้าน Pop Mart อีกนะจ๊ะที่คิวเยอะที่สุดน้องน้องเดินคิวเยอะมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน บางคนนะซื้อเยอะมากเลย แล้วนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของคิวนะ <laughs> หน้าร้าน Pop Mart อ๋อ เยอะมาก คิวเยอะมาก คนจีนก็มีนะ ไม่ใช่แค่คนไทย อันนี้ก็คือด้านข้างของ Pop Mart นะจ๊ะ ด้านข้างหรือด้านหลังเนี่ยแหละ แต่ เลื่อนมาจ้ะ เลื่อนมาจ้ะ ดูสิ ดูผู้คนอย่างกระต่อแถวเข้าแบบคอนเสิร์ตอะ เยอะมาก มาจ้า เราอยู่ที่ Parkside Market Zone นะจ๊ะ ก็เป็นของกินเป็น food court ที่มีร้านเด็ดเจ้าดังมากมายมาเปิดที่นี่นะ เดี๋ยวเราจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวอัญชัน เป็นก๋วยเตี๋ยวอัญชันที่แรกในกรุงเทพนะ ร้าน main หลักของเขาว่าอยู่ที่เชียงใหม่ใช่ไหมเฮ้ยน้องนี่นะ <laughs> น่ารักอะไรเอ่ย ร้านอาหารจีน โอเค bye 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 ของกินเยอะมากเราก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไรนะ เราก็เลยแบบว่ามี plan ว่าก๋วยเตี๋ยวอัญชันเนี่ยแหละ เพราะว่าเป็นเจ้าแรกที่กรุงเทพแล้วก็เป็นเจ้าเดียวที่กรุงเทพนะ เพราะว่าอย่างที่เราบอกก็คือ main หลักของเขาอยู่ที่เชียงใหม่ใช่ไหมทุกคนที่คนที่เคยไปเชียงใหม่ ก็น่าจะรู้จักก๋วยเตี๋ยวอัญชันแล้ว หรือว่าก๋วยเตี๋ยวอัญชันส่วนใหญ่คนไม่รู้จักกัน แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นร้านดังอ่ะ ทุกคนก็น่าจะเคยลองทานมาบ้างแล้วล่ะ เดี๋ยวจะพาไปนะจ๊ะ ร้านอาหารมากมาย คือ food court จะเป็นที่ที่เราชอบมากที่สุดใน shopping mall เพราะว่าราคาเป็น reasonable price ด้วยอ่ะ นี่จ้า ดูสิ นายอ้วนจะอยู่ทุก shopping mall บ่ได้นะ <laughs> เอาก็เขาแบบ ก็เขาเก่งนะ ดูซิดูซิใครเคยกินร้านไหนบ้างมาแชร์กันนะคะ ขาหมูโบราณกระทู้ภูเก็ต นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกคุณประนอม แล้วนี่จ้าร้านที่เราจะมาก็คือก๋วยเตี๋ยวอัญชันเจ้าแรกและเจ้าเดียวในกรุงเทพที่จะอยู่ที่ที่เมนหลักอยู่ที่เชียงใหม่อะนะ มาจ้า นี่คุณหน้าคุณตากันไหมดูสิ เนี่ย เนี่ยเมนูเป็นอย่างนี้อย่างนี้เลยอ่ะ พี่ค่ะ เอาก๋วยเตี๋ยวต้มยำพริกสดค่ะชามเล็กค่ะ สั่งแล้วจ้า สั่งแล้วอันนี้ รูปก็จะเนี่ยแหละ <laughs> มาจ้ามาลองมาลองดูกันว่ารสชาติเขาจะเหมือนที่เชียงใหม่ไหม นะได้มาแล้วจ้าก๋วยเตี๋ยวอัญชันเชียงใหม่เจ้าเด็ด ดูหมูกรอบสิ ดูหมูกรอบสิ นี่แล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะเขาก็ผสมกับอัญชันอะเข้าใจปะ เขาเรียกว่าอะไร <laughs> ผสมสี ผสมสีกับอัญชันเนาะแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วนี่นะจ๊ะน้ำจิ้มแจ่วของเขาเลยมาจากเพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาลองดูกัน เนี่ยหมูนุ่มเขาเขาเหมือนเชียงใหม่เลยนะเหมือนแบบเดะเลยอะ แต่จานน่าจะไม่เหมือนจานแบบอันนี้ใหญ่กว่า แต่เขาอาจจะเปลี่ยนแนวแล้วก็ได้ที่เชียงใหม่มาจ้าหมูนุ่มแล้วก็หมูกรอบเดี๋ยวเดี๋ยวมาหมูนุ่มก่อนดีกว่า อืม หอมกระเทียมเจียวมากอืม อืม หมูนุ่มคือใช่เลยที่เชียงใหม่เลยมาลองนี่ จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่ว อืม ทุกคนจะได้ยินเสียงเราไหม กรอบมาก อืมหมูกรอบอร่อยมาก ดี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 มากดีมากดีมาก มาลองซุป หมูกรอบดี อืมอืมน้ำซุปโอเค น้ำซุปแบบว่าลื่นๆคอน้ำซุปเขาจะไม่หวือหวาอะไรมากนะคะเพราะว่าอันเนี้ยมันหวือหวาอยู่แล้วอะถ้าทำน้ำซุปหวือหวามันก็จะไม่เข้ากันเท่าไหร่นะนี่จ้าก๋วยเตี๋ยวอัญชันที่ Dusit Central Park นะมาได้เลย อยู่ตรงซ้ายพาร์คมาร์เก็ตนะจ๊ะ นี่ รับรองเด็ดมากมากถ้าใครยังไม่เคยลองที่เชียงใหม่นะก็มาลองที่นี่ได้ เขามี ปลาหมึกอย่างนี้ด้วยอ่ะปลาหมึกย่างอย่างเงี้ย บุญมีปลาหมึกย่างบดโบราณ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอะไรเราคิดว่าทุกๆ food court ใน shopping mall ไม่มีเหมือนที่นี่แน่ก็คือร้านนี้ ไข่ปิ้ง น่ารักดีนะ คือทุกๆหมู่บ้านอ่ะก็จะมีลุงที่จะ แบบว่าเขาหาบเล่ไข่ปิ้งมาขายอ่ะไข่ปิ้งไข่ย่าง เราเรียกว่าไข่ปิ้งแหละแต่เราชอบเรียกผิดเรียกถูกนะ นี่นะจ๊ะดูดิเขามีเลเวลด้วยว่าจะเอาไข่แบบไหนนะคะแล้วก็ทำไข่แบบเป็นสีๆอย่างเงี้ยน่ารักดีอ่ะ แล้วก็จะใส่ในถ้วยพลาสติกแล้วก็หยอดซอสลงไปอย่างนี้เลย อืม เนี่ยแล้วคนมากินกันเยอะแยะมากมายเลยนะเพราะว่าเราก็หาทานไข่ปิ้งยากแล้วปะเนี่ยแหละเราคิดว่านะ shopping mall เนี่ย มีที่เดียวที่มีไข่ปิ้งก็คือที่นี่ มาได้นะจ๊ะก็สนุกดี
จบไปแล้วนะคะสำหรับ Vlog Dusit Central Park ช้อปปิ้งมอลล์ใหม่ใจกลางกรุงเทพสุดชิควิธีมาก็ไม่ยากเลยค่ะ แค่มาลง MRT สีลมทางออก สอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและติดตามการผจญภัยของเรา